สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับกันนะ ผมก็จะมาสอนทำลูกปั้นเป็นพวกสตีฟซอมบี้นะ ผมต้องพูดเร็วหน่อยนะแล้วก็ต้องทำเร็วนะไม่งั้นคลิปผมพื้นที่ไม่พอนะ เราจะมาสอนทำกันเลย ขั้นแรกก็ เอาอันนี้ก่อนนะ ใช่ แล้วก็วางไหมพรมสีเดี๋ยวเราพาไปชมอุปกรณ์ก่อนให้เตรียมเร็วๆนะ stop คลิปแล้วก่อนนี้นะอะไรก็คือแท่งนะ กับไหมพรมสีฟ้า ใช่ แล้วก็ ไข่นะครับอยู่หน้าเมนูตรงบล็อกแล้วก็อันนี้ ก็คือบล็อกไหมพรมสีน้ำเงินอันนี้ ไหมพรมสีเขียวนะ ใช่ มาเราจะทำกันเลยโอเควางบล็อกสีน้ำเงินก่อนนะครับ แล้วก็วางบล็อกสีฟ้าอ่อนนะ สองอันเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยชึบ สองตรงนี้ด้วยนะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็เอาบล็อกสีไข่นะขาวอ่ะเป็นบล็อกสีขาวอ่ะแต่ผมเรียกว่าบล็อกสีไข่เพราะมันเป็นสีไข่ แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะมันจะเป็นหัวนี่ ต่อไปก็จะทำมีดเลยแล้วก็วางแบบนี้ ผมจะทำเร็วหน่อยนะครับแต่ ดูไปเรื่อยๆก็รู้เองว่าทำไง มันจะวางตัวนี้ไม่ได้นะถ้าผมวางมันก็จะมาตรงนี้ นะเราต้องวางตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จะมีตรงนี้ วางขึ้นมา แล้วก็ทุบตรงนี้ ประมาณนี้นะก็จะเป็นมีดแล้วเป็นไงครับทุกคน มีนะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะ ซอมบี้นะครับทุกคนงั้นผมเอามาตรงนี้แล้วกันให้มันสู้กัน อันนี้เหมือนเดิมเลยนะ ทำไปเลย เหมือนสตีฟ นี่เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาบล็อกสีเขียว ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิปก็จะไม่มีประมาณเยอะนะมาก็จะเป็นเท่านี้นะครับสู้กันนะครับเชื่อ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับแค่นี้แล้วครับ ก็มีคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะทำอีกนะนี่อันนี้เป็นสตีฟอันนี้เป็นนะ สมีก็ bye bye ปู bye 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 นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย กูจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย แป๊บนึง บ๊ายบาย